ดีค่ะบิ๊กบาทุกท่าเยอะไมาเจอแฟนก่อนได้นะคะอยไร้ใบซ้ำดิ้งนั่นยืดพิซซื้อย้อนกลับมาถึงฮัลโหลเพืเกอบดูซีเตอร์ซีเตอร์อยู่ไร้ยืบใบซ้ำดิ้งยืบใบซ้ำดิ้งโอเค I have beer water Coca Cola which bank head one more oh, The tiger bar, for hit eight and throw massage. And tuk-tuk, chop back. No, not bag, but for the, for the girl. you like? No. What do you want? Back. Back? No, it's uh, yeah, what what side side do thing. you want? Yeah, what no, side no, do you want? I have the backpack you want? The backpack? No, no backpack, no, You no. see, you see, have no, so no. many. What design do you want? Uh, small girl. girl. Small bag. ด no, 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 no. mm ีส่วนไหมไม่ครับไม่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 กระเป๋าผ้าใยช้าง6 years หรอ6 years 6 years ต้องเป็นกระเป๋าเล็กๆแล้วแหละ ขายนะทิ้งน้ำทิ้งน้ำขายดีเกินทิ้งน้ำไรครู้เรื่องสินค้าใช่ไหมสินเขาสังไงทำรับทโมนใช่ไหมกนไหนที่ัเียครดก้บอกว่าโอ้่งี้นาวิหน้าไม่น่าใส่หน้าอดไปเ ผผลายมใหนผูกผูัผูกผูกผกผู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 กูกผผูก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 พูกผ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 ู Many, many products. <laughs>